สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่ร้านชานมยอดฮิตในธรรมศาสตร์ค่ะ นั่นก็คือร้าน blk.boba นั่นเองค่ะ
Catch me if you can. 내가 날아오를 수 있다면 Catch me if you can. 따라와 줄래 더 위로. 다양한 색으로 물들어줘. 꽉 막힌 블랙홀은 맛이 없어. Color, color, color.
เขาว่ากันว่านะคะทางร้านเนี่ยนะคะ ชงสดแก้วต่อแก้วค่ะ ไม่ใช้ครีมเทียม ไม่ใช้นมข้นหวานค่ะ และที่สำคัญนะคะ ใช้นมสดพาสเจอร์ไรส์ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ และยังมีนมแอลมอนด์นะคะ ที่เป็นนมทางเลือกสำหรับคนทานเจค่ะ และไข่มุกนะคะ ก็เป็นสูตรแป้งน้อยค่ะ มีให้เลือกมากถึง ห้า รสชาติเลยค่ะ และผู้สั่งนะคะ สามารถเลือกความหวานได้ถึง ห้า ระดับด้วยค่ะพูดมาขนาดนี้แล้วนะคะ หลายๆ คนก็อยากรู้แล้วนะคะ ว่าร้านเนี่ยมีเมนูอะไรบ้าง และเรานะคะก็จะไปชิม แปด เมนูยอดฮิตของร้านนี้กันค่ะ ไปกันเลย
Yeah, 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 yeah. Come on, be my love, come on, be my love, baby. Yeah, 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 yeah. Come on, be my love, come on, be my love, baby. 멍하니 서서 맛보는 고민해. 나 이거 진짜 잘하는 짓인지. Yeah, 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 yeah. 뭐 어때? No, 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 no. 난 쯤이라고 해. 무작정 인사할.
นี่นะคะก็คือ แปด เมนูยอดฮิตของร้าน blk.boba นั่นเองค่ะ เราจะมาเริ่มที่แก้วแรกเลยนะคะ ก็คือดาร์กโกโก้ค่ะ ใส่ไข่มุกคาราเมลนะคะ เริ่มกันเลย ก่อนดื่มนะคะ ก็ต้องเขย่าก่อนนะคะ อืม เป็นรสชาติที่เข้มข้นมากเลยค่ะ ถ้าสาวกดาร์กโกโก้เนี่ยจะต้องไม่พลาดแน่นอนค่ะ ไข่มุกนะคะ ก็หนึบหนับมากเลยค่ะ มุกคาราเมลนะคะ แก้วนี้ ชานมนั่นเองค่ะ อันนี้ก็จะเป็นมุกคาราเมลเหมือนกันนะคะ ตัวชานะคะหอมมากเลยค่ะ นมไม่เยอะเกินไปนะคะ แล้วก็ชาเนี่ยมีความหอมนุ่มลิ้นมากเลยค่ะ มัทฉะนมสดค่ะ จริงๆนะคะ ทางร้านก็มีไข่มุกรสชาเขียวด้วยนะคะ แต่วันนี้ไข่มุกรสชาเขียวหมดนะคะ ก็เลยต้องเป็นคาราเมลค่ะ เข้มข้นมาก ไข่มุกเข้ากันไปด้วยได้ดีเลยค่ะ วันนี้นะคะสั่งเป็นหวาน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ก็คือหวานน้อยของทางร้านนะคะ กำลังดีเลยค่ะ ไม่หวานเกินไป เด็ดค่ะ นะคะ ก็จะเป็นนมชาแล้วกันค่ะ หลายๆคนคงสงสัยนะคะ ว่านมชากับชานมมันต่างกันยังไงนะคะ ทางร้านเขาบอกว่านมชานะคะ นมจะมีปริมาณเยอะกว่าชาค่ะ ส่วนชานมนะคะ จะใส่ชามากกว่านมค่ะ อันนี้จะไม่ได้ค่อยได้รับรู้สึกถึงรสชามากนะคะ จะเป็นนมมากกว่าค่ะ ถ้าใครที่ชอบนมมากกว่าชาเนี่ย แนะนำเลยค่ะ ส่วนตัวเนี่ยชอบชานมมากกว่าค่ะ อันนี้อร่อยกว่า ชาไทยแล้วกันค่ะ อันนี้คือทางร้านเนี่ยเขาจะทำแก้วต่อแก้วนะคะ คือกว่าจะมาถึงเนี่ย จริงๆแล้วมันต้องแยกชั้นค่ะ แต่พอมาถึงเราแล้วเนี่ย ชั้นมันอาจจะหายไปนะคะ ชาหอมมากเลยค่ะ แล้วก็มีความนุ่มลิ้นนะคะ เหมือนกินขนมปังสังขยา มันไม่ค่อยหวานมากนะคะ เพราะว่าวันนี้นะคะ ทุกแก้วนะคะ ก็จะสั่งเป็นหวานน้อยค่ะ เพราะส่วนตัวไม่ชอบหวานนะคะ ก็เลยรู้สึกว่ามันกำลังดีค่ะ มันม่วงกวนนมสดค่ะ ที่เป็นมันม่วงกวนเนี่ย คือทางร้านเนี่ยเขาบอกว่าใช้มันม่วงเนี่ยมากวนเลยนะคะ แล้วก็เลือกความหวานไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นความหวานจากรสของมันม่วงเลยค่ะ อันนี้นะคะ ก็จะใส่มุกมันม่วงค่ะ เพราะเหลือแก้วสุดท้ายแล้วนะคะ อืมเหมือนกินมันม่วงจริงๆเลยค่ะ แบบว่ามีรสนมมาแทรกด้วยนะคะ เหมือนได้เคี้ยวมันม่วงด้วยค่ะ มันเหมือนแบบ มี texture ของเนื้อมันม่วงอยู่อะค่ะ อร่อยค่ะ นมสด brown sugar ค่ะ ซึ่งตอนถ่ายหน้าร้านเนี่ยแก้วนี้สวยมากเลยนะคะ แล้วก็เป็นเมนูที่ recommend มากที่สุดในร้านเลยค่ะ แก้วนี้นะคะ ชอบมากเลยค่ะ เพราะว่า มันรู้สึกว่าเหมือนกินนม แล้วก็มีกลิ่นของน้ำตาลทรายแดงขึ้นมานะคะ แล้วก็ กินกับมุกคาราเมลนี่ดีมากๆเลยค่ะ มุกเนี่ยนะหนึบแบบเข้าปากมากๆสำหรับใครที่อยากลองนะคะ เมนูนี้แนะนำเลยค่ะ ชาพีชเลมอนนั่นเองนะคะ แก้วนี้นะคะก็จะใส่เป็นมุกบุกไร้แป้งนะคะ ไม่มีแคลอรี่ค่ะ แก้วนี้นะคะ เป็นรสพีชเนี่ยตีขึ้นมาในจมูกเลยค่ะ แต่ก็คือกลิ่นไม่แรงมากนะคะ แล้วก็มีความเปรี้ยวๆหวานนิดหน่อยนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ สาวกชาใสเนี่ยห้ามพลาดเลยนะคะ แก้วนี้ อันนี้ชอบมากเลยค่ะ และสำหรับใครนะคะ ที่อยากลองชิมน้ำที่แป้งรีวิวทุกแก้วนะคะ สามารถไปลองกันได้ที่ blk.boba สาขาธรรมศาสตร์รังสิตค่ะ ตั้งอยู่ในท่ารถตู้ธรรมศาสตร์นะคะ อยู่ตรงข้ามคณะสถาปัตย์ค่ะ แล้วก็มีบริการ Delivery นะคะ สั่งได้ทางเพจ Facebook ได้ในตรงนี้ค่ะ แล้วก็มีบริการ ไลน์ แมน นะคะ สามารถไปสั่งได้เลยค่ะ วันนี้นะคะ ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ อย่าลืมกดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย